สวัสดียามเช้านะคะ สวัสดีค่ะพี่ๆ ช่ององค์สมเด็จสายมูนะคะ แม่ค้าชื่อเอนะคะ ก็มีพระมาให้รับชม ยี่สิบสี่ องค์เหมือนเดิมเลยนะคะ สำหรับเช้านี้ก็ไปกันเลยค่ะ องค์ที่หนึ่งนะคะ นี่เลยค่ะ องค์แรกนะคะ อืม ทุกอย่างดูแบบว่าอวบอิ่มนะคะ ทั้งองค์พระฐานแล้วก็เส้นซุ้มนะจ๊ะ นี่เลยค่ะ อันนี้ด้านข้างนะคะ แล้วก็ด้านล่างค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้เลย เป็นแบบเนื้อเรียบๆอะค่ะ นี่จะเป็นองค์แรกนะคะ ถูกใจทักปิดได้นะคะ สองร้อย บาทเหมือนเดิมค่ะ รวมส่งแล้วก็มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ต่อกันที่รายการที่สองค่ะ รายการที่สองนะคะ องค์นี้จะมีเป็น เอ่อ พิมพ์ฐานแซ เอ้ย ขอโทษค่ะ จะมีเขาเรียกว่าเส้นพระอาทิตย์นะคะ อยู่ข้างล่างค่ะ จะไม่ใช่ฐานแซมนะคะ แล้วก็จะมีรอยแตกลาน อยู่ทั่วองค์เลยค่ะ มีผงถ่านก้านธูปนะคะ มีเม็ดมวลสารสีขาว เนื้อก็จะเป็นสีเข้มๆนิดนึงค่ะ ก็เนื่องมาจากมีเขาเรียกว่าเป็นผงใบลานเยอะนะคะ ที่เป็นส่วนผสมก็เลยทำให้วรรณะพระท่านเราดูเข้ม มีด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นองค์ที่สองนะคะไปต่อกันที่องค์ที่สามค่ะ องค์นี้บางท่านอาจจะเคยเห็นแล้วนะคะ ก็จะเป็นพิมพ์เส้นด้ายค่ะ วรรณะสีเทา มวลสารเยอะเลยนะคะ ด้านข้าง ด้านหลังนะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่สามนะคะ พี่ๆดูที่เราชอบนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านก่อนได้นะคะ ขอดูรูปรูปเพิ่มเติมทางไลน์ได้เลย อันนี้รายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่วันนะจะเป็นสีออก เอ่อ น้ำ น้ำตาลอ่อนนิดนึงนะคะ เส้นสายเนี่ยดูคมชัดเกตทะลุซุ้มนะคะ องค์นี้แคลไซต์ขึ้นนะคะ เป็นเห็นไหมคะ ช่วงช่วงร่องอะค่ะ จะมีคราบแคลไซต์ขึ้น เส้นจีวรคมชัดเลย องค์นี้เส้นสายดีค่ะ วัน วันนะสีออกสีครีมครีมนะคะ แล้วก็ฟอร์มเนี่ยสวยมาก ฟอร์มดีมากค่ะ องค์นี้รายการที่สี่นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้านะคะ เนื้อเป็นแห้งๆนะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่ห้านะคะ ไม่ได้มีมวลสารอะไรมากมายนะคะ ด้านหลังก็เป็นพวก เอ่อ น้ำมันตังอิ้วผสมกับฟักดำค่ะ ประมาณนี้ อันนี้รายการที่ห้านะจ๊ะ ไปต่อกันที่รายการที่หกนะคะ รายการที่หก รายการที่หกก็จะเป็นประมาณนี้เลย ใบหน้าข้าวหลามตัดเกศจรดซุ้มเลยนะคะ เส้นสายคมชัดค่ะองค์นี้นะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่หกนะคะพี่ๆ ต่อกันที่รายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดนะคะ วาย ขอโทษค่ะ รายการที่เจ็ด องค์นี้นี่มีทั้งแคลไซต์ แล้วก็มีดอกแร่นะคะ มี เอ่อ เขาเรียกว่ามวลสารของพระกำแพงซุ้มกอนะคะ มีหยกเขียวเนี่ย องค์นี้มวลสารค่อนข้างจัดจ้านนะคะ แล้วก็เหล็กไหลเยอะเนี่ยแสดงถึงความเก่าที่ผ่านกาลเวลามานานนะคะ อันนี้รายการที่เจ็ดค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ทักไลน์เอมาเลย เจ ที เอ็ม สี่หกห้าสอง อันนี้วันนะจะเป็นสีขาวนะคะ วันนะพระจะเป็นสีขาว จะมีความแบบคราบกรุคราบเก่าขึ้นนะคะ เป็นแบบสีขาวๆเนี่ย แคลเซียม แคลไซต์ ด้านหลังค่ะ อันนี้จะเป็นองค์ที่แปดนะคะ ต่อกันที่รายการที่เก้านะคะ ใบหน้าสวยเนียนมาก อ่ะ ใบหน้าสวยเรียวมาก นี่ องค์นี้ค่ะ เส้นสายดูดีนะคะ เผื่อใครเล็งไว้นะคะ ก็ปิดได้เลย จะเป็นรายการที่เก้านะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบค่ะ องค์นี้ก็เส้นสายคมชัดค่ะ วรรณะจะเป็นสีเหลืองทองเลยนะคะ องค์นี้ อกวีเลย อกนูนนะคะ มีคราบลักดำนะคะ มีแคลไซต์ขึ้น ด้านข้างค่ะ ด้านหลังก็เป็นเหมือนรอยปูไต่แบบนี้เลยนะจ๊ะ รายการที่สิบนะคะ ต่อกันที่รายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เกศทะลุซุ้มค่ะ องค์นี้ เอ่อ เขาเรียกว่าพวกเส้นสายต่างๆเนี่ย ดูไม่หนาเกินไปแล้วก็มีความลึกนะคะ แต่ไม่ได้ลึกเกินค่ะ แล้วก็เป็นพิมพ์มาตรฐานนะคะ พิมพ์นิยมนะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้าง องค์นี้จะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ เข้มขลังค่ะ ต่อกันที่รายการที่สิบสองค่ะ รายการที่สิบสองเนี่ย หน้าบีบมากๆเลย ก็เป็นมวลสารเหมือนลูกแก้วนะคะ แปลกๆดีค่ะ ดูมีเอกลักษณ์ เป็นแบบดูมีเอกลักษณ์ดีนะคะ เขาก็ช่างทำนะคะ หลายงานศิลปะ หลายพุทธศิลป์เลยนะคะนี่ องค์นี้ก็มวลสารเยอะนะ พี่ดูดีๆ องค์นี้ก็จะเป็นรายการที่สิบสองค่ะ ไปต่อนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ มีเส้นพระอาทิตย์อยู่หนึ่งเส้นนะคะ ด้านหลังด้านหน้าก็มีพวกดอกแร่ขึ้นนะจ๊ะ แต่ใบหน้าเนี่ยพระฟอร์มสวยค่ะองค์นี้ วรรณะสีจริงๆแล้วเขาเป็นสีงาช้างอะนะคะ นี้รายการที่สิบสามนะคะ หอมเนี่ยแบบต้องมีกลิ่นอันเนี้ยอยู่ที่โต๊ะทำงานจะหมดแล้วเดี๋ยวต้องซื้อใหม่ คือมันแบบช่วยให้เราผ่อนคลาย <laughs> ไม่ได้ขายของแต่แค่อยากแชร์เฉยๆว่า คือเอ้นั่งพูดบรรยายเรื่องพระเนี่ย เอ้ก็ต้องการแบบความผ่อนคลาย ความจะได้คิดอะไรโล่งๆ สมองโล่งๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อกันที่รายการที่สิบสี่นะคะ อ่า รายการที่สิบสี่ก็วันนะสีขาวนวลเลยดูแบบละมุนตามากๆนะคะ มวลสารก็พระกำแพงซุ้มกอเม็ดหยกสีเขียวนะจ๊ะ แล้วก็ผงฐานก้านธูปนะคะ องค์นี้ก็สวยนะคะพี่ๆ ใส่ได้กับกรอบทองกรอบเงินกรอบสแตนเลสใส่ได้ทุกสีเลยคือแมทหมดเลยนะคะ องค์นี้ ติดไปบูชาสักองค์ก็ได้นะคะ เป็นสิริมงคลป้องกันภัยเสริมเสน่ห์เมตตานะคะ องค์นี้รายการที่สิบสี่ค่ะ ต่อกันที่รายการที่สิบห้าค่ะ องค์พระจะมีความสูงกว่าองค์ปกตินิดนึงนะคะ จะมีความหนา ข้างหลังเป็นยันนะคะ องค์นี้ก็มีความแบบข้างหลังเป็นยันเขาก็น่าจะทำยากอยู่นะคะ อักขระแต่ละตัวเนี่ย ก็เป็นองค์ที่สิบห้านะคะ ไม่มีอะไรมาก ต่อกันที่องค์ที่สิบหกค่ะ องค์ที่สิบหกข้างหลังกลับมานะจ๊ะ เนื้อเป็นคลื่นๆอย่างเงี้ยนะคะ นี่องค์ที่สิบหก ข้างหลังกลับมา เป็นที่เป็นกลับมาเพราะว่าเหมือนกับพออยู่ในพิมพ์แล้วเขาป้ายออกมันก็เลยจะเป็นทรงกลับมา อันนี้ไปหาความรู้มานะคะ ต่อกันที่รายการที่สิบเจ็ดค่ะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ มีใครชอบอยากติดไหมเอ่ย องค์นี้ มีรอยยุบรอยแยกนะคะอันนี้ด้านหลังขององค์ที่สิบเจ็ดนะคะ ไปต่อค่ะ องค์ที่สิบแปด องค์นี้ก็สวยค่ะ แตกลายงานสวยงามเลย เอ่อ จะเป็นสีเทาๆนะคะ วันนะ แล้วแต่คนชอบนะคะ พี่เอาพระที่เราชอบนะ ขอบคุณพี่ๆมากที่แบบชมบอกว่าพระของเราสวยอะค่ะ ต้องขอบคุณด้วยนะคะ ถ้าเอส่งไวไปพี่ทักไลน์มาขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะ องค์ที่สิบแปดค่ะ ต่อกันที่รายการที่สิบเก้านะคะ องค์นี้เนี่ยเหมือนมีชีวิตจริงเลย เนื้อเป็นสีเนื้อเนื้อเลยนะคะ มวลสารเยอะจัดจ้านจริงๆนะคะ องค์นี้ถึงยุคกันไปเลยค่ะ ถึงยุคยุคปลายนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะเขามีความละเอียดเนี่ยไม่ยุคปลายก็ยุคกลางโดยประมาณ จากการสันนิษฐาน ต้องส่องแบบนี้พี่ๆจะได้มองชัดๆ ไปที่ตั้งค่าก็ได้ค่ะ แล้วก็ปรับให้มันเป็น ศูนย์จุดห้า ค่ะ ด้านข้าง ด้านล่าง ข้างบน ข้างขวา จริงๆเราต้องส่องให้พี่ดูขนาดนี้เลย แต่แบบ เราคุยกันในไลน์ก็ได้นะคะ เพื่อแบบไม่ให้คลิปมันยืดเยื้อยาวเกินอะไรอย่างเงี้ย ไปต่อค่ะ รายการที่ยี่สิบนะคะ ผิวข้างในละเอียดมากเลยนะคะ ข้างหลังค่ะ ด้านข้างนะคะ องค์ที่ยี่สิบค่ะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ลวดแบบสนิมเยอะมาก เนื้อพระก็เลยติดสนิมไปด้วยเลยนะคะ ยี่สิบเอ็ดค่ะ พร้อมขึ้นคอ ยี่สิบสอง เจดีโยแบบเก่าแบบสับนะคะ แบบเก่าแบบสับเลยค่ะ มีแคลไซต์ขึ้นด้วยนะ ข้างหลังสังขยานะคะ องค์นี้เจดีโย ก็เป็นพิมพ์ที่นิยมอีกหนึ่งพิมพ์นะคะ ใครนิยมไม่รู้แต่อ่านมา เขาบอกว่าเป็นพิมพ์นิยม ไปต่อนะคะ รายการที่ยี่สิบสามค่ะ มาแบบคมเข้มนะคะ เข้มขลังมีดอกแร่ใดๆ มีใบลานนะคะ ผงใบลานนะคะ ลักดำ ดุดันสุดๆ องค์นี้ใส่กรอบ เดี๋ยวจะลองใส่กรอบให้ดูนะคะ แต่มวลสารท่านเนี่ยเยอะจริงๆ องค์นี้นะคะ ถ้าองค์นี้ใส่กรอบจะเป็นยังไง มาดูกัน อันนี้ลองใส่กับกรอบสีเงินนะคะ อ่า ได้อยู่นะ พระไม่ ไม่ดรอปนะคะ พระดูเด่นเหมือนกันนะคะ ดูง่ายๆดีค่ะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบสาม ถูกใจทักปิดได้นะคะ สองร้อยบาทเท่านั้นนะคะ รวมส่งแล้วก็มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ สุดท้ายสำหรับเช้านี้ สุดท้ายนะคะ องค์ที่ยี่สิบสี่ สำหรับเช้านี้นะคะ เจอกันอีกทีหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ ไปขายขนมกลับมาก็มาให้บริการต่อนะคะ เรื่องพระนะคะ แต่ขนมเนี่ยก็คือขายดีมาก จริงๆ เหนื่อยแต่แฮปปี้สนุกค่ะ เพราะว่าได้ทำงานที่ชอบค่ะ อันนี้เนื้อหามวลสารนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านบน ด้านหลังจะเป็นฟิลนี้นะคะ พี่ๆ จะเป็นแบบนี้นะคะ องค์พระสวยค่ะ สมส่วนกระซุ้มนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็จบแล้วเช้านี้ ยี่สิบสี่ องค์ก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ พี่ๆ สำหรับวันนี้ก็ขอให้เป็นวันที่ดีๆนะคะ ทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ คลิปวิดีโอองค์พระที่จะให้รับชมใหม่ๆ สวัสดีนะคะ เจอกันค่ะ